เอาความน่ารักของหมวยเล็กอัญญามาฝากแม่ทิพย์ทุกคนค่ะ วันนี้หมวยเล็กอัญญานั่งสนทนาพูดคุยตามประษากับน้าโบนะคะ ตอนนี้นะคะแม่ทิพย์บางคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะว่าหมวยเล็กของเราเขาเรียกชื่อตัวเองได้แล้วนะเขาจำชื่อตัวเองได้แล้ว แล้วเขาก็เรียกชื่อตัวเองได้แล้วด้วย เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะว่าหมวยเล็กอัญญาเขานั่งคุยอะไรกันกับน้าโบบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ
เอาอะไร เอาใครนั่งนั่ง ไหนนั่ง ใครนั่ง อัญญา แล้ว อัญญา แล้วไอวาล่ะ ไอวาทำอะไรอยู่ ไอวานอเอเอใช่ไหมคะ อ๋อ เอเอ อ่ะ อ้ำเลย อ้ำไม่เอาใช้มือ อ้ำก่อน อ้ำเลย อ้ำ เออ ทีละอัน เก่ง อุ้ย โอ้ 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 อู้ อ๋อ เจ็บ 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 อ่ะ จิ้ม จิ้ม เออ ได้แล้ว อุ้ย ได้แล้ว เก่งจังเลย หมดยังคะ อ้ำ เอาอะไรคะ ลงไหม ไม่ลง อ๋อ โอเค กินน้ำไหม จุ้ยจุ้ยเอาไหม เอาไหมคะ เอาอะไร อันนี้คืออะไร มันคืออะไร จุ้ยจุ้ยใช่ไหมคะ เอาไหมคะ เอาอะไร จุ้ยจุ้ย จุ้ยจุ้ย มีตัวอะไร จุ้ยจุ้ยมีตัวอะไร มีอะไรคะ ปิด อึ๊บ อึ๊บ เก็บอ่ะ กินต่อไหมคะ เอาอีกป่ะ อิ่มยัง อิ่มยังคะ อิ่มยัง พูดสิ อิ่มยัง อิ่มแล้ว อิ่มค่ะ พูดสิ อิ่ม อิ่ม เอาอะไร เอาใครนั่งนั่ง ไหนนั่ง ใครนั่ง อัญญา